โอ้โคล่ามานั่งรอแม่เปิดประตูแล้ว เข้ามาไหมลูก เข้ามาไหมครับ นะ ไปวิ่งเล่นเหนื่อยยัง วิ่งเล่นเหนื่อยยัง มาเร็ว มาเร็ว โคล่า เอ้า ไม่มา โคล่าไม่มา มาหาปังชาเร็ว มาปังชาเร็ว แล้วใครจะออกไปหา <laughs> พี่อ้วนจะออกไปหาแล้ว พี่อ้วนแมวจ้มจะออกไปหาแล้ว โคล่าเข้ามาแล้ว มันเย็นข้างนอกอะลูก เข้ามาหาพี่จ้มแล้ว เข้ามานอนเล่นห้องพี่วอนแล้ว โคล่า ไม่มาเหรอลูก หืม ทำไมอะ หืม พี่วอน <laughs> จ้ะ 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 ไม่หอมพี่วอนนี่ยัง หอมพี่วอนยัง พี่วอนมาหาไม่หอมพี่วอนเลย มา มา เข้ามาเร็ว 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 มาเร็ว เข้ามาลูก มา เด็กดี จ๋า ปังชา ออกมาสิ ออกมาสิ ออกมาสิ